ชุดนี้ก็เป็นพลอยน้ำเงินนะครับพลอยน้ำเงิน อของ ไทยนะครับ สีเข้มนะครับสีใช้ได้นะครับดูภาพรวมที่ เราส่องให้ดูจากกล้องเว็บแคมนะครับ จากกล้องเว็บแคมก็สวยนะครับเป็นพลอย น้ำเงิน เอ่อเนื้อดีนะครับเนื้อใส ความสะอาดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พลอยสะอาดสะอาดนี้ก็หายาก ให้ดูเป็น พลอย น้ำเงินนะครับ ท่านจะซื้อพลอยครั้งใดก็นึกถึงพลอยจากร้านเจนาเชยนะครับ ก็เข้ามาดูเว็บเจนาเชยแล้วก็ถ่ายให้ดูเยอะมากนะครับ เป็นพลอยที่เรามีอยู่ แค่ส่วนหนึ่งที่เรา ถ่ายให้ดูหรือเรามาโชว์มานำเสนอนะครับ ถ้าเราจะทำกันจริงๆแล้ว ก็มีปริมาณ สั่ง เป็นออเดอร์ได้นะครับแต่ท่านสั่งมาเราก็จะใช้เวลาในการผลิตนะครับ ท่านต้องสั่งล่วงหน้า แต่พลอยที่เห็นอยู่ก็เป็นพลอยหลากไซส์ที่พลอยทั่วไปถ้าท่านต้องการพลอยหลากไซส์หลากสีคะสีคะไซส์ก็มีพร้อมอยู่แล้วนะครับที่ร้านเจนาเชยโทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง